อุ้ย เหนื่อยเหนื่อยมาเหนื่อยมาเหนื่อย
หมาค่ะ ข้างในคือหมานะคะ ไม่รู้ว่าซีซี่หรือเมซี่นะ
โอ้ตัวชมพู
น้องพูเหรอคะ
ซีซี่
นี่ดูเห็นไหมข้างกล่องมีข้างกล่องเขาเปิดแกะแล้วนะ
เมื่อไหร่จะแกะได้เนี่ย
ไม่ต้องแกะค่ะเดี๋ยวจะออกมาเอง
มันจะระเบิดเหรอ
ไม่ค่ะ
ลองดูสิลองดูที่กล่องลองมองที่กล่อง
ดูกล่องค่ะ
มองที่กล่องไว้นะคะ
เนี่ยซีซี่
นี่ น่ารักมากเลยนะคะ น่ารักค่ะ
สวัสดีจ้าซีซี่
มาแล้วนี่ไง โอเค
ใครอยากเลี้ยงสัตว์นะ
อันนี้ตัวไหนนะซีซี่เหรอคะ
ค่ะ
ซีซี่ค่ะซีซี่ เห็นไหมอยากออกมาแล้วอยากออกมาเล่นแล้ว
มันเปิดเองด้วย
เห็นไหมโอเคเดี๋ยวพ่อช่วยแกะให้นะคะ
Happy birthday ค่ะ
Happy Birthday ค่ะ